เอาละครับมาต่อกับ part ที่ 2 กันนะครับผมใน Kagerou Project ประวัติตัวละครฉบับย่อนะ โดย จะไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่ติดติดขัดขัดแล้ว แน่นอนเส้น ไปเลยตัวที่หนึ่ง อามามิยะฮิบิยะ ถุย คิซารากิโมโมะนะครับผม น้องสาวของชิทาโร่เป็นไอดอลชื่อดังถึง ชอบการร้องเพลงแต่ต้องการใช้ชีวิตแบบคนธรรมดามากกว่า เนื่องจาก ไม่สามารถซ่อนตัวจากคนทั่วไปได้ทำให้ถูก กดดันจากผู้คนรอบข้างบ่อยครั้งจนกระทั่งเธอมาพบคิโดและเข้าร่วมกลุ่ม เนื่องจากความเข้าใจผิดสาเหตุที่ซ่อนตัวไม่ได้ เพราะเธอเคยได้รับพลัง Drawing Eye มาตั้งแต่เด็ก จากอุบัติเหตุจมน้ำทำให้เธอ ที่รับรู้ตัวตนของเธอได้ทำให้คนทุกคนรับรู้ตัวจริงของเธอได้ โอเค ตัวต่อไปเลย อามามิยะฮิบิยะ ที่แกเป็น เอ้ย น้องแกเป็นเด็กอายุ 12 ปี อายุน้อยสุดในทีมละ แต่ไม่ชอบให้ใครมาว่าเป็นเด็ก หาว่าเป็นเด็กอะ สนิทกับฮิโยริ มีความสามารถ Eye Focusing ทำให้มองเห็นจากบนท้องฟ้าได้ด้วย เค นี่มัน assassin มันใช้เหยี่ยว โคตรเกรียนนะ ต่อไปเลย ตัวนี้แหละครับ พีคอีกแล้ว แม่งชอบแย่งซีนพระเอก ใครๆก็น่าจะรู้นะ ใครที่ดู Kagerou Project โคโนฮะ เขาเป็นเด็กหนุ่ม ที่ใจลอยตลอดเวลา และหิวบ่อยๆ รู้จักกับพวกฮิบิยะกับฮิบิกิ ร่างของ มนุษย์ คือโคโคโนเซฮารุกะ โคโคโนเซฮารุกะ เพื่อนสนิทของเอเนะเนื่องจากร่างกายอ่อนแอและปรารถนาร่างกายแข็งแรงทำให้เขาตายในโลกและเข้าสู่โลก ฮีท เฮสใช่ปะวะ SAZE น่ะอ่านว่าอะไรวะน่าจะฮีทเฮสนั่นแหละความสามารถเขาคือ Awakening Eyes ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนร่างตามที่ต้องการได้ และแลกกับความทรงจำทั้งหมดที่มีของเขา จึงเลือก character ในเกมที่ เขาและเอเนะชอบมาเป็นร่าง สุดยอดนะเนี่ย โอ้ย ตัวนี้แหละ อันนี้ก็พีคอีกแล้ว ทาเทยามะ อายาโนะ นี่ก็ตัวหลักนะครับผม เป็นอดีตเพื่อนข้างโต๊ะของชิทาโร่ที่ผลการเรียนไม่ดี จึงให้เขาช่วยอยู่เสมอ และสนิทกับเขาครอบครัวของเธอยังรับ เด็กกำพร้ามาเลี้ยงคือคิโดเซโตะคาโนะ เธอยังเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม ถือเป็นสมาชิกหมายเลขศูนย์คือคนแรกเลยอะคนแรกเลยอะแต่เมื่อ พบปัญหาที่เกิดในครอบครัว เธอจึงต้องการรับพลัง Red Eye ผู้ช่วยเหลือทุกคนจึงเสี่ยงชีวิตกลับกลายเป็นทำให้ เหมือนกับเธอฆ่าตัวตาย ความจริงวิญญาณเธอยังคงติดอยู่ในโลก Heat Days Heat Days น่าจะเดเซตาเซฮิตาเซแม่งเลย DAZE นะ เธอสามารถใช้พลังของ Favoring Eye ที่เธอได้รับทำให้มองโลกที่อยู่นอก Heat Day Dead Daze Heat Dead ได้โดยมองผ่านคนอื่นนะ โอเค โอเคนะเนี่ย เออ น่าจะใช่ละตัวต่อไปเลยครับผม ตัวไหนวะ เฮ้ย เอาแค่นี้พอดีกว่า เออค่อยทำ part 3ต่อ part นี้มันสั้นๆนะ จบเลย แค่นี้แหละขี้เกียจพูดมาก bye